รถยางแตกยางรั่วสตาร์ทไม่ติดติดลมแจ้งเข้ามาได้ครับ ที่เพจหนองสนิทพึ่งได้ของเราครับ บ่ายวันอาทิตย์ครับวันนี้เรามาช่วยเหลือ รถยางแตกครับ ใช่ไหม
อ่า ยางรั่ว
รถยางรั่วยางรั่วอยู่ที่ บ้านสำโรงน้อยหมู่7ครับ
มาใส่เนี่ย มาใส่ เนี่ย ถ้าเกิดมากับผู้สาวมันจะ
มาจากงานแต่งครับ
เนี่ยถ้ามากับคนอื่นไม่โทรหาเนี่ยเนี่ยมันมากับเมียมันถึงโทรหา นี่ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ใช่ไหม หาแต่เรื่องไหนไหนไหน
ดูครับ
ไปไหนแสดงออกมา
เส้นนี้ครับ
ก่อนครบรอบ ไอ้เนี่ยนะ
อุปกรณ์พร้อม มาจากทางไหนกันครับนี่ มาจากนนทลายมาจากงานที่นนทลายครับ
ด่านนี้ละลายจ้า
โชคดีหน่อยมายางแตกใกล้อบต.
ไหน เดี๋ยวให้น้องไปดูให้
ก็ใช้แม่แรง ขันขึ้นครับ จะต้องเร่งมือนิดนึงครับเพราะว่า ฝนฟ้าจะถึงเวลาช่วงตกแล้วครับ ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับ ว่าช่วงเวลา3 โมง 4 โมงนี่ฝนฟ้าก็จะเริ่มตกแล้ว
โดเรมีฟาซอน ยังรั่วครับ
ยังรั่ว
ผิดอย่างเดียวใช่ไหม
อืม ผิด
หมดสภาพแล้ว
โอ้ดอกยาง ดอกยางไปแล้วเฮ้ยเสือ
โอ้สภา พไม่เหลือครับ
นี่ ดอกยาง
สภาพไม่เหลือแล้ว
มาต้องดอกยางหายแกดูหน่อย มันบอกคือแล้วดอกยาง
นี่ไงไปหมดแล้ว
ไปหมดเลยครับ
เขาเป็นปี
ทั้งแถบเลย หมดสภาพ ต้องใช้ยางอะไร เปลี่ยน เอาขึ้นดีครับ รถยางแตกยางรั่วสตาร์ทไม่ติดติดลม แจ้งเข้ามาได้ครับ ที่เพจหนองสนิทพึ่งได้ของเราครับ เขตบริการใกล้เคียงนะครับ ไม่ใช่ทั่วประเทศนะ <laughs> ถ้าอยู่ใกล้หนองสนิทก็โทรมาได้นะครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงรัศมี 10
อืม
รัศมี 10 กิโลเมตรนี่เรียกใช้บริการได้ครับแต่ถ้าเกินจากนั้นก็
แต่ไม่ เคยกดไลค์บ่อยไงเป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้นะนิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นลูกเพจครับ ลูกเพจ <laughs> ผู้ติดตามเพจเราครับ
ไม่เคยกดไลค์เลย
ติดตามตลอดไม่เคยกดไลค์ไม่เคยกดแชร์ครับ
เดี๋ยวจะได้กดแชร์แล้วครับรถเขา
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับ
หยอกหยอกหยอก
หยอกกันนะครับ ก็มีลูกเพจเราหลายท่านนะครับ มาติดตามเราแล้วก็เป็นผู้ประสบภัยครับแล้วเราก็ได้ให้ความช่วยเหลือนะ จากผู้ติดตามกลายเป็นผู้ประสบภัยนะ
แค่ไหนแล้วมียางอะไร มียางอะไรตาย ตายเลยแหละ บักกี้ ตายแน่ๆ
อย่าลืมยางอะไหล่นะครับ ไปไหนมาไหนนี่
เป๊ะ
เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็คือเอาแม่แรงลงครับ
ตอบละ มุนเนี่ย ครับ เมื่อเบิ่งเงือวะพี่
หมดแรงครับหมดแรงครับ อากาศมาร้อนโอบ้าครับ ตอนแรกก็ว่าจะเปลี่ยนครับ แต่มายางแตกก่อนครับ เพื่อความแน่นครับเพื่อความแน่น เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจ